สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮา พากันมาเอาเฟืองอัดเนาะพี่น้อง ที่ได้อัดไว้เนาะพอเราได้อัดไว้ เออ สมาชิก กงเกงกงเกงอยู่ มีแต่ตัวงามเนาะมีแต่ตัวใหญ่ เกลืออ่ะอ่ะอ่ะเกลืออ่ะอ่ะ เนาะ เฟืองอัด มาเบิ่งเนาะก่อนใหญ่ไปได้เนาะเฟืองอัดของ บ้านเฮา ใหญ่เติบนะพี่น้อง มันเป็นแมทไปได้นี่ อย่าว่าเป็นแมทพุ่นเนาะ อัดไว้อยู่ เจ็ดสิบแปดก่อนเนาะเราแกเมื่อก่อนเลยจักจะก่อนละหลายเติบอยู่ แต่ว่าในนี่อัดไว้เจ็ดสิบแปดก่อนเนาะ เจ้าอัดดีเนาะ งานแข็งงานลอยเลย นี่ โอ้คักคักคักก็ถือว่าคักเนาะ บางก่อนก็บ่คักปานใดแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะบ่โยดบ่ฮักเนาะ ไปเริ่มค้นขึ้นเลย อนามัยอีกเนาะออก ได้ลูกคุณนำ นำสร้างเห็นไหม บ่อยากเอาใส่ก็ได้ตัว การตายเลยฮะ การตายเลย ลองไล่เบิ่งก่อนเนาะลองลองเอาขึ้นลอง เออตอกขึ้นแน่ก็ทั้งๆก็จะคุ้มรวม ครับอันนั้นก็พ่อใหญ่น้องมันแล้วมาสอน เด้สอนในในแถวหนอง สอนกุ้งหอยปูปลา โอ้ นักบัวเบาเนาะพี่น้อง โอ้ โอ้ หนักเลย
นักว่าเฮา
เออที่ละฝากหัวเลย ได้บ่ ได้บ่สามก่อน
ดีครับ
หกก่อน ส่งขาด พอดีโซ่ส่งขาดเลย
โอ้งัวเฮากินดีขนาดว่าเฟื่องเขาจะเอาวัน อันนี้เอาว่าคือ
คนจักจะเอาเหนียวง่ายนี่เนาะ แต่จะแก้แล้วบ่สองอ่ะ อันนี้อันนี้ปูจะแข็ง เอาคือเพิ่งเลยก็ได้ เรียบร้อยเนาะ โอ้ย จนเถิดเลยแต่ยังบ่เต็มคักปานใด ยังจงไว้ครึ่งหนึง เอาเมื่อละครึ่งหนึง อ๋อเอาเมื่อนี่ก็ สามสิบสามก่อนเนาะ สามสิบสามก่อนยังอยู่ อันนั้นสามสิบสองเนาะเพราะว่า ให้ครึ่งแท้ๆมันก็บ่ครึ่งเนาะ <laughs> ได้ดอกลง บ่เป็นหยังที่ โอ้ให้มันบ่เก่งบ่ เออให้ข่อยดึงให้ติซะมามาค่อยๆขึ้นเทิงไปดึงให้ เรียบร้อยเนาะ เก็บเสือกมาดึง ป้าไปใส่เลย เอาเอาป้าไปหนีบ่ เอาสูบอีกบ่
น้อยหนึ่งนะ
ราคาอัดก็ก้อนหนึ่งเศร้าบาทเนาะพี่น้อง ถือว่าบ่แพงถือว่าเป็นธรรมดาเนาะ บ่ฮู้ว่าสิแพงหรือบ่แพงแต่ว่า อัดดีปานนี้ถือว่า ราคานี่ก็ธรรมดาเนาะ ถ้าอัดรวมๆมันดีบ่คุ้ม <laughs> อัดตัวนี้ถือว่าคุ้มอยู่เนาะ มันบ่รวมเนาะ เอา ได้เที่ยวหนึง จักหน่อยมาเอาอีกเที่ยวหนึงเนาะ เพิ่นเพิ่นยังสูบรถอยู่ ยางอ่อน พันมองได้สูบมองนั้นได้เลย นี่ จัดหนักจัดเต็มมาสั่น แต่บ่เต็มคัก <laughs> โอเคเนาะคลิปนี้สิได้จบลงซ้ำนี้เนาะพี่น้อง ก้อนหนึ่งเศร้าบาทเนาะพี่น้องหรือว่ายี่สิบบาท เป็นเงินไทย เป็นเงินลาวก็สิประมาณสัก เจ็ดพัน เนาะ เจ็ดพันกีบเนาะ โอเค